มันมีเซอร์ไพรส์ มันคือภาคของ fan service อะ คือมึงรักสไปเดอร์แมนขนาดไหนกูให้มันหมดให้เทไปเทเข้ามาเทเข้ามา กูรับไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันเปิดตัวสไปเดอร์แมนสู่เส้นเรื่องตัวเองด้วยการพาร้ายเนี่ยของภาคที่เป็นแฟรนไชส์ต่างๆกลับมารวมตัวกันอันนี้เห็นใน teaser แล้ว ดูกันหรือยังฮะกับ เรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ที่ เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่แห่งปีของปีนี้เลยก็ว่าได้ แล้วใครที่ยังไม่ดูนะถือว่าพลาดมากวันนี้ก็เลยหยิบเรื่องราวหนังเรื่องนี้มาปั่นกันกับหนังน่าปั่นนะฮะ แล้วก็ นะครับบอกก่อนนะก่อนที่จะไปพูดถึงหนังเรื่องนี้ ใครที่เคยดูภาคก่อนๆของ Spider-Man แล้วรู้สึกว่า มันไม่อิ่มมันไม่ใช่ Spider-Man ในวัยเด็กของเราภาคนี้ไปดูแล้วก็รีบกลับมาคอมเมนต์บอกหน่อย ว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับ เรื่องราวของ Spider-Man ภาคนี้นะก่อนอื่นก็คือกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์อันนี้ไปให้หน่อยถือว่าเป็นการร่วมสร้างบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยกันนะครับและแน่นอนสิ่งที่เราจะพูดกันนั่นก็คือเรื่อง Spider-Man No Way Home อย่างที่บอกไปว่าพอมันมีอยู่ในมือของ Marvel เรามีความไม่อิ่มกับ Spider-Man ภาคแรกแล้วก็ภาค 2 นิดนึงแต่ว่าภาคนี้มันถือว่าสุดยอดมากมาเรื่องย่อของเรื่องนี้เอาเล่าแบบพยายามที่จะไม่สปอยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็ใครเข้ามาดูนี้แล้วรู้สึกว่าอยากไปดูอีกอะไรเงี้ย เรื่องย่อเนี่ยมันเป็นเรื่องราวหลังจากภาคที่2ที่ตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ถูกเปิดโปง ทำให้ทุกคนรู้ว่า Spider-Man คือปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วส่งผลกระทบต่อชีวิตของ ตัวปาร์เกอร์เองตัวป้าเมย์ตัว เพื่อนแล้วก็แฟนอย่าง MJ แล้วก็เน็ต ชีวิตปั่นป่วนไปหมดแล้วความเป็นวัยรุ่นของเขาอ่ะมันถูกตัดตอน ก็เลยเป็นเหตุให้เขาเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือดร.สเตรนจ์และเรื่องราวความวุ่นวายมันเกิดขึ้นหลังจากที่ดร.สเตรนจ์ตัดสินใจช่วย แล้วถูกไอเด็กเอง ไอเด็กฮาไอเด็ก ปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยนะครับไปป่วนการทำพิธีด้วยนิสัยของเขาอะ มันทำให้เกิดให้เวทมนต์ของดร.สเตนมันป่วน แล้ว เกิดเรื่องราวที่นำพาไปสู่ความวุ่นวายระดับโลก นี่คือเรื่องย่อของ No Way Home ทีนี้เรามาพูดกัน 3 เรื่องเหมือนเดิมนั่นคือเรื่องบทเรื่องตัวละครแล้วก็เรื่ององค์ประกอบต่างๆเนาะบทก่อน นะครับบอกเลยว่า 2 ภาคแรกเนี่ยมันไม่ work เท่าที่คาดหวังสำหรับเรานะคือภาคแรกอ่ะ มันใช้ป่าเดินเรื่องคือโทนี่สตาร์คเดินเรื่องซะส่วนใหญ่คือเหมือนโทนี่เป็นป่า ดันตัว Spider-Man ให้ดังอะไรประมาณนี้พอมันย้ายเข้ามาอยู่ comic เรื่องราวมันก็จะเกิดเป็นการเข้าไปช่วยเข้าไปเก็บกวาดหรือว่าโทนี่เข้ามามีส่วนร่วมอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่พอภาค 2 มันก็ยังไม่ทิ้ง โทนี่สตาร์คได้เต็มตัวเราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่อิ่ม แล้วก็บทมันยืดย้วยแล้วมันก็มีความแบบ ไม่ตื่นตาตื่นใจ แต่ พอมาภาคนี้ นี่คือ ภาคที่จะดึงคนที่หลงไหลหลงรักสไปเดอร์แมนตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยกลับมาติดตามสไปเดอร์แมนภาคต่อๆไปแน่นอนในการันตีด้วยความ เฮี้ยวเกลียวกล้าวกรุกรูของ ตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ ที่แสดงโดยทอมเนี่ยมันมีความกลับสู่เส้นเรื่องของสไปเดอร์แมน หรือความเป็นสไปเดอร์แมนมากขึ้นโดยที่ทิ้งโทนี่ไว้ข้างหลังแล้ว และมันก็เป็นการทิ้งโดยสิ้นเชิงอะ คือมันมีการกล่าวถึงมันมีการเนื้อหาที่แบบไปเชื่อมโยงแต่ว่ามันเป็นเชื่อมโยงโดยหลักการไม่ได้โดยแบบเส้นเรื่องและ มันเปิดตัวสไปเดอร์แมนสู่เส้นเรื่องตัวเองด้วยการพาดาวร้ายเนี่ยของภาคที่เป็นแฟรนไชส์ต่างๆกลับมารวมตัวกันอันนี้เห็นใน teaser แล้วรู้สึกว่าบทบาทของเขาอ่ะมันไม่ได้มาแล้วเด่นกว่าตัวสไปเดอร์แมนอ่ะมันมาเพื่อดันสไปเดอร์แมนให้แบบกระฉูดขึ้นไปอีก วางตัวละครในบทออกมาได้ดีบางตัวมีตัวเด่นตัว รองตัวโดนอะไรเงี้ย เขาใส่มาในบทได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็เหมาะสม มากๆเส้นเรื่องมันพัฒนามากจากเดิมมันรู้สึกว่ามันย้วยมันเยอะมันอะไรเงี้ยแต่ว่าเส้นเรื่องเรื่องนี้นี่คือ very good เต็มอิ่มมีทั้งแบบแอคชั่นแน่นอนมีความทะเล้นมีความตลกแล้วก็ยังมีความดราม่าเรื่องนี้พิสูจน์บทสไปเดอร์แมนได้เต็มในภาคเดียวและที่สำคัญ บอก อยากจะพูดใจจะขาดว่ามันมีเซอร์ไพรส์มากกว่าที่คุณคาดแน่นอน มันคือภาคของแฟนเซอร์วิสอะ คือมึงรักสไปเดอร์แมนขนาดไหนกูให้มึงหมดให้เทไปเทเข้ามาเทเข้ามา กูรับไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ต้องขนาดนี้แต่ว่าในเรื่องบทมันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะคือพอตัวละครที่มันเยอะมากๆในเรื่องของตัวลายเงี้ยมันก็จะมีการสับสนบ้างในบางจุดที่ รู้สึกว่าใส่มาแบบ อะไรเงี้ยแต่ พอมันดำเนินเรื่องไปแล้วเราก็รู้สึกว่ามันใส่มาได้ถูกที่ถูกเวลามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเหมือนมันจะมีจุด แรกๆที่ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย และอย่างหนึ่งคือเรื่องฉากตลกเนาะคือบางทีมันใส่มาใน มันไม่ ลงล็อกมันอะฉากกำลังแบบ เข้มข้นแล้วมันอยู่ดีมันใส่มุกตลกมามันไม่ลงล็อกของที่มันควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบทภาคนี้ very good ต่อมาเป็นเรื่องของตัวละครอันนี้เป็น นักแสดงยอดเยี่ยมของเรื่องนี้ยกให้ใครไม่ได้นอกจากทอมหรือ ปีเตอร์ปาร์เกอร์บอกเลยว่าภาคก่อนๆที่ทุกคนเห็นว่าการแสดงรวมถึงการที่ไปโผล่ในจักรวาล มาเวลต่างๆเนี้ย ยังไม่รู้สึกว่าได้โชว์เท่ากับภาคนี้แล้วมันเสิร์ฟให้เราทุกอย่างในการแสดงของตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์คือปล่อยของอะ ปีเตอร์ปาร์เกอร์ มัน กลมกล่อม อีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวประกอบต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันใส่มาได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ ตอบหลักแต่ว่าที่อยากจะพูดถึงมากก็คือ MJ กับเน็ตที่ภาคนี้มีบทบาทมากขึ้นแล้วก็นักแสดงทำได้ดีในการที่จะส่งบทนี่คือ3ตัวละครที่เรารู้สึกว่า อยากให้ทุกคนติดตามพวกเขาสุดท้ายก็คือเรื่ององค์ประกอบเนี่ย คือเอาก่อนว่าข้อเสียก่อนเลยนะ คือรู้สึกว่าฉากแอคชั่นของ เรื่องนี้มัน ไม่ได้โชว์ความสามารถของ Spider-Man อะ นึกออกว่าถ้าเรานึกถึง Spider-Man แล้วนึกถึงอะไรอะมันไม่ได้โชว์ให้เราได้เห็นขนาดนั้นอะ แต่ ไม่ได้หมายความว่าฉากแอคชั่นไม่ดีเด้อเพราะว่าฉากแอคชั่นก็คือสมกับมาเวล คือความใหญ่ความปังความ เขาเรียกอะไร create แบบฉากแอคชั่นที่มันตะการตาออกมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ตอบมาตรฐานของมาเวลแหละแต่ถ้าพูดถึงเราเราก็รู้สึกนึกถึงความสามารถพิเศษต่างๆของตัว Spider-Man เองอะไรเงี้ย ที่มันอาจจะไม่ได้โชว์มาก แล้วก็เรื่องโทนสีเนาะโทนสีเนี่ยมันค่อนข้างจืดแล้วก็บางฉากแม่งมืดไปซะส่วนใหญ่ไปซะส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย คือไปอ่านของคนอื่นเขารู้สึกว่าผู้กำกับอ่ะ ยังไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์ ของตัวเองออกมาได้ มากอะ แต่ องค์ประกอบอื่นๆที่ทำให้รู้สึกว่า มันแก้ทุกอย่างได้ คือความสมกับความเป็นมาเวลอะ พวกแบบ CG พวกแบบการคิด ฉากการคิดแบบ การออกมาของ ตัวร้ายแต่ละตัว แล้วก็ การโชว์ความ วายร้ายของตัวละครแต่ละตัวมันลงล็อกแล้วมันโชว์ต้องโชว์แบบนี้ ตอบโจทย์มากๆกับองค์ประกอบของความเป็นมาเวลเนาะแต่ว่าในมันอาจจะมียิบย่อยๆอย่างที่บอกไปสรุป Spider-Man ภาคนี้ เป็นภาคที่จะนำพาทุกคนกลับมาติดตามเส้นเรื่องของ Spider-Man ในภาคต่อๆไปแน่นอน คนที่เป็นแฟน ภาคนี้บอกเลยว่ามันคือการเสิร์ฟให้เราแบบเต็มอิ่มมามึงเอาไปมึงเอามาเอาไปอีกเอามาอีกเอาไปเอาไปอย่างเงี้ย คือมึงจะเต็มอิ่มและ ใครที่ผูกพันกับสไปเดอร์แมนมากๆเขาเสิร์ฟให้เราจนเรารู้สึกว่า เราอิ่มเอม แบบแก้วแห่งความสุขมันเต็มมันล้นมัน สุดๆแล้วก็เซอร์ไพรส์ของเขานี่คือเราก็คาดหวังว่ามันจะเซอร์ไพรส์ระดับ หนึ่งอะ แต่นี่มันคือเอาไปเลยจ้ามึงเอาไปเต็มๆเลยจ้านี่กูเซอร์ไพรส์มึงเหมือนจับแล้วคาดหวังได้ทองบาทหนึ่งอะแต่ให้รถเบนซ์คันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะเวอร์ไปปะวะ ไม่รู้แต่สำหรับเรามันเป็นแบบนั้นก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากให้ไปดูนะ รับรอง โหรับรองเลยวะ <laughs> แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะไม่เสียใจที่ได้ไปดู มันจะดึงคนที่รู้สึกนอยกับภาค Homecoming อะไรเงี้ยกลับมาสู่ ความ ตื่นตาตื่นใจและติดตาม Spider-Man ต่อไปสุดท้าย ไปดูแล้วรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่ามาคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วย และใครดูแล้วที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ก็ ฝากคอมเมนต์หน่อยว่าเฮ้ย มันคิดต่างคิดแยกยังไงคือคนเราคิดต่างได้นะแต่ว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะครับสุดท้ายวิงวอนเป็นกำลังใจให้กันโดยการที่กด ไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ไปด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยความเบามือกันหน่อยนะจ๊ะโอ้โหพูดคำว่าจ้าขยายปาก อยากเอาออกไป เจอกันใหม่ วิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน see you again your next clip bye.